สวัสดีครับ พบกับ Acumatica ห้า นาที by Shidea กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาดูวิธีการปรับแก้ไขรายงานด้วย Report Designer Tools กันนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยสำหรับท่านใดนะครับที่มีคำถามหรือมีข้อสงสัยว่า เอ๊ะ ธุรกิจของพวกผมเนี่ยจะ เอ่อ ต้องการใช้รายงานที่มีความเฉพาะเจาะจง หรือต้องการที่จะปรับแก้ไขรายงาน standard ที่มีอยู่แล้วในระบบเนี่ย สามารถทำได้อย่างไรนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมารู้จักกับ อ่า tools ที่ใช้ในการสร้างหรือแก้ไขปรับแต่ง report ในระบบ Acumatica นะครับ เราสามารถทำได้โดยไม่ยากเลยนะครับ เอ่อ วันนี้เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง เอ่อ เอกสารตัวหนึ่งนะครับ แล้ว อ่า มาดูขั้นตอนว่าการปรับแต่งเนี่ยสามารถทำได้อย่างไรนะครับ อ่า เอกสารที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับ เป็นตัวอย่างก็คือตัว Item Request หรือที่เรียกว่าใบขอซื้อในระบบนะครับ อ่า ไปเข้าไปที่หน้าจอ อ่า Print Form นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย อ่า ทุกท่านจะเห็นปุ่ม Edit Report ตรงนี้นะครับ อ่า เกือบทุกฟอร์มจะมีปุ่มนี้นะครับ เราสามารถกด Edit Report ได้ จากนั้นเนี่ยระบบก็จะดาวน์โหลดไฟล์ อาร์ พี เอส ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ เรานะครับสามารถที่จะกด Open File ตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่า สำหรับการกดเข้าครั้งแรกเนี่ย เอ่อ ให้ทุกท่านเลือกไปที่โปรแกรม Report Designer นะครับ ตัวโปรแกรม Report Designer เป็นยังไง มันจะมีหน้าตาที่เป็นเหมือน อ่า เป็นวงสี สีเทานะฮะ อ่า จะมาพร้อมกับการ install ตัวโปรแกรม Acumatica อยู่แล้วนะครับ โอเค หลังจากที่เรากด อ่า ไฟล์ อาร์ พี เอส ขึ้นมานะครับ อ่า เราก็ทำการ ล็อกอิน แล้วก็ อ่า เลือก Report ที่ระบบ อ่า สร้างขึ้นมาให้นะครับ อ่า อันนี้ผมล็อกอินครับ ตัว Report เนี่ยจริงๆแล้วมันมีได้หลากหลายนะครับ อ่า ตอนกดโหลด Report List เนี่ยก็สามารถเลือกรหัส Report ตรงนี้ได้เองเลยนะครับ โอเค โดยรหัส Report เนี่ย อ่า จะอยู่ด้านบนนะครับ ตรงลิงก์ตรงนี้ก็สามารถที่จะทราบได้ว่าเรากำลังจะต้องการแก้ไข Report ตัวไหน โอเคนะครับ หลังจากนั้นผมกดโอเคได้เลยนะครับ อ่ะ จะสังเกตว่าระบบเนี่ยก็คือดาว ดาวน์โหลดตัว เทมเพลต ของตัว Report ขึ้นมานะครับ ทำให้เราเห็น อ่า ตัวโครงสร้างของรายงานครับว่า อย่างกรณีเนี้ยผมต้องการจะปรับแก้ไขรายงานใบขอซื้อในระบบเนี่ย ผมก็เห็นเลยว่าตัว รายงานประกอบไปด้วยองค์ประกอบอะไรบ้าง นะครับว่า order number นะครับหรือวันที่เนี่ย มีเงื่อนไขในการแสดงข้อมูลแบบไหนนะครับการปรับแต่งข้อมูลในส่วนนี้นะครับหากท่านใดที่มีความ มีความเชี่ยวชาญในด้านของภาษา เขียน report นะครับก็คือสามารถที่จะดำเนินการปรับแต่งแก้ไขและ ใช้งานได้ทันทีเลยนะครับ สมมุติว่าตัว request item นะครับผมต้องการที่จะเปลี่ยนเป็นคำว่าใบขอซื้อนะครับในระบบนี่ครับเป็นภาษาไทยนะครับเพราะว่า เราต้องการที่จะใช้งานภาษาไทยเป็นต้นนะครับผมก็ขยับลงมาตรงนี้นะครับปึ๊บปึ๊บ อ่านี่ผมยกตัวอย่างการปรับแต่งแบบง่ายๆนะครับ เปลี่ยนฟอนต์ให้มันหน่อยครับมาที่ตัวสไตล์ตรงนี้นะครับเปลี่ยนฟอนต์ให้มันหน่อย ใส่ name สมมุติว่าผมใช้เป็น ฟอนต์ ฟอนต์ Tahoma ละกันครับเป็นฟอนต์สำหรับการ develop นะครับ อ่ะโอเคหลังจากนั้นนะครับเราก็ กดนี่เลยครับ save to server นะครับ save to server ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะกดเลือกเป็น save as new version แล้วก็ใส่คำอธิบายลงไปได้นะครับว่า เพิ่ม ชื่อใบขอซื้อเป็นต้นนะครับ โอเคผม หลังจากที่เรากดโอเคเนี่ยระบบก็จะเซฟรายงานขึ้นไปในกรณีที่เรานะครับเลือกเป็นแบบ Save as new version นะครับก็จะใช้ชื่อ report เดิมแล้วเป็นเวอร์ชันใหม่ไปเรื่อยๆนะครับหรือท่านท่านใดก็อยากจะทำเป็น report ชื่อหนึ่งแยกออกมาก็ทำได้ นะครับเป็น report ใบขอซื้อเฉพาะไม่ต้องการที่จะไปกระทบกับตัว standard ก็สามารถทำได้นะครับ หลังจากที่ผมกด save แล้วผมกลับมาที่หน้าโปรแกรมนะครับ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวผม refresh หน้าจอทีหนึ่งนะครับ อ่ะทีนี้เราก็จะเห็นชื่ออ่าตัว report version ที่เพิ่มใบขอซื้อเข้ามานะครับผมก็เลือกเลือกตัว order number ได้เลย นะครับ โอเคจากนั้นผมกด run report นะครับลองทดสอบดูครับ อ่าเห็นไหมครับ ใบรายการใบขอซื้อที่ผม อ่าที่พวกเราได้แก้ไขไปก็จะ อ่าสามารถใช้งานได้ทันทีเลยนะครับแบบนี้ครับ ครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเบื้องต้นนะครับของการใช้งาน Tools Report Designer นะครับ ก็ประมาณนี้ครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ
คอมเมนต์และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา และกด Subscribe เพื่อติดตามข้อมูลดีๆใน อี พี ใหม่ๆได้เลยนะครับ